สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Malila Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนเนื่องจากวันนี้ตอน3 ทุ่มเรามี PK นะคะ PK ในแอป VB นะคะ ซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่มีนานๆครั้งต่อ1เดือนนะคะ ทุกคนก็เลยจะแต่งเต็มนิดนึงวันนี้ก็แบบใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะเราก็จะมาแต่งหน้าแนวตรุษจีนให้ดูนี่ก็เป็นแบบ feel นี้ได้ๆอันนี้ก็คือ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มีทำผมใดๆสีก็คือแบบคนละสีก็จะเป็น feel แบบว่าบ้านๆเลยนะคะ ทุกคนเหมือนที่เราเคยแต่งแบบขึ้นไลฟ์ทุกวันในทุกๆรอบแบบ PK ใดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราแต่งหน้ากันยังไงนะคะ แล้วก็ทำผมกันยังไงนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะแบบสภาพหน้าสดนะคะ ทุกคนเนื่องจากวันนี้เรามี PK ตอน3 ทุ่มนะคะ เป็นธีมตรุษจีนนะคะ ทุกคนเราก็จะไม่รอช้านะคะ เราจะรีบเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ได้สอนนะคะ ก็คือแต่งแบบสไตล์ที่ตัวเองแต่งก่อนขึ้นไลฟ์ใดๆต่างๆทุกอย่างนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะใช้เครื่องสำอางเท่าที่มีนะคะ ที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยววันไหนก็ อาจจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็อาจจะมีมากกว่านี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือไม่ได้กันคิ้วด้วยคือแบบรีบมากนะคะ ทุกคนขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ปากนะคะ ทุกคนคือแบบนี่เป็นคนแบบไม่ชอบให้ปากแห้งเลยคือเวลาปากแห้งแล้วแบบ มันจะเป็นขุยเป็นลอกๆอย่างเงี้ยทาลิปแล้วมันจะไม่สวยนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น skincare นะคะ ทุกคนเราก็ไม่ได้ลง primer นะคะ ก็จะลงเป็น skincare แทนนะคะ ทุกคนคือน้องตัวเนี้ยเขาจะมีความเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์นะคะ ทุกคนทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ส่วนตัวที่แบบชอบมากๆคือแบบใช้ skincare อยู่ตัวเดียวเลยคือแบบพอตั้งแต่ลด skincare ตามแบบว่าใน TikTok ใดๆนะคะ ก็คือแบบผิวหน้าดีมากทุกคนดูดิ คือแบบผิวหน้าแบบดีขึ้นมากอะแบบโอ้โหสิวเกิดขึ้นแบบน้อยมากเลยคือลด skincare ก็คือ เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ทำให้หน้าดีขึ้นนะคะ ทุกคนแบบอันนี้คือแบบเรื่องจริงเลยอะไปทำตามกันดูได้นะคะ ทุกคน เราก็จะทาไปแนะนำให้แบบ skincare แห้งก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่า ทางเราอะไม่เคยใช้รองพื้นเลย เพราะว่าแบบเป็นคนที่แบบเลือกรองพื้นแบบยากมากบางทีก็วอกไปลอยไปนู่นนี่นั่นยังไม่เคยเจอแบบแบรนด์ รองพื้นที่แบบเข้ากับสีหน้าตัวเองนะคะ ทุกคนก็เลยใช้เป็นแต่แป้งพับอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนก็คือเวลาลง skincare ก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย ลงแป้งพับนะคะ ทุกคน แป้งพับวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Cathy Doll นะคะ ทุกคนนี่เลย Cathy Doll นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ ทุกคนเป็นสีผิวแบบ ปานกลางลงมาไม่ได้ขาวขนาดนั้นก็ดูหน้าก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แล้วคือเราก็จะนี่แป้งพับนะคะ แล้วเราก็จะ tap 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 ไปเลยนะคะ ทุกคนสิ่งแรกที่เราจะลงก็คือเราจะลงเป็นตัวใต้ตาก่อน เพราะว่าอะไรเราไม่มีคอนซีลเลอร์นะคะ เราไม่มีการแบบใดๆทั้งสิ้นเราก็จะ ทำตรงใต้ตาของเราเนี่ยให้มันเรียบเนียนก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ใต้ตาในการแบบลงสีด้วยใดๆนะคะ ทุกคนก็ต้องรองพื้นมันไปก่อนนะคะ นี่เลยแล้วเราก็จะลงตรงใต้ตาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าลดความคล้ำอะให้ดูค่ะทุกคนสองข้าง เฮ้ย Amazing หิ่งห้อยปะ <laughs> เสร็จปุ๊บเราก็จะลงอีกข้างนะคะทุกคนเหมือนเดิมเหมือนกัน ลงเหมือนกันก็ไม่มีอะไรมากก็แบบลงให้มันเนียนๆอะไรอย่างงี้คือแบบใครที่แบบอันนี้ก็ลองใช้ตัวนี้ได้นะคะ ทุกคนเป็นของ Cathy Doll นะ นี่เลยแล้วก็ลงไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงอื่นที่แบบ มีความตรงไหนมันมีความแดงๆใดๆแล้วก็เก็บนะคะเนี่ยเห็นไหมข้างจมูกจะมีความแดงๆแล้วก็เก็บไปนะคะ คือแบบเป็นคนชอบแต่งหน้ามากรู้สึกช่วงนี้อินกับการแต่งหน้ามากแล้วชอบดู beauty blogger แล้วแบบเฮ้ยอยากแต่งตามเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแบบอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็น beauty blogger นะคะทุกคนแต่แบบไม่กล้าไปสอนคนอื่นเขาวันนี้ก็คือไม่ได้มาสอนเหมือนกันแต่ว่า มาแต่งหน้าให้ดูเผื่อแบบบางคนอยากแบบเอ้ยทำยังไงอะแต่งยังไงอะก็คือ เทคนิคของเราก็คือแต่งไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็สวยเองนะคะทุกคนคือแบบให้มันแบบไอ้นี่กับหน้าเราอะถ้าเกิดเรามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสวยกว่าแกแล้วก็ก็แปลว่าได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่สวยเราก็แก้เอานะคะทุกคนทุกทางมีทางแก้ เพราะว่าเราเป็นคนสวยไงก็ต้องมีทางแก้ไง <laughs> ได้ปะเสร็จปุ๊บก็ลงคอด้วยนะคะทุกคนก็เนี่ยพับตัวเดียวเลย <laughs> คือแบบว่าแต่งหน้าเด็กๆเลยนะคะทุกคนคือแบบยังไม่มีความรู้อะไรมากขนาดนั้นก็คือใช้เป็นแบบสไตล์นี้เลย หลายคนก็จะแบบหุ้ย พอมารู้จริงๆแล้วเครื่องสำอางน้อยมากแต่แต่งได้ไงหน้าทรงหน้าเสือนะคะทุกคนบอกแล้วว่ามันอยู่ที่เทคนิคว่าถ้าเราทำให้มันเวอร์ได้กับเครื่องสำอางน้อยนิดเราก็ทำได้นะคะทุกคน นี่เลยเสร็จปุ๊บลงให้มันเนียนทั่วหน้านะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีที่เขียนคิ้วนะคะทุกคนเราก็อาจจะใช้เป็นอายแชโดว์ที่เข้มที่สุดนะคะ ในการลงบอกเลยว่า ที่ต้องแต่งหน้าบ่อยเนี่ยเพราะว่าทำงานเป็น VJ นะคะทุกคนก็คือต้องหน้าสวยเพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่แต่งหน้าขึ้นไลฟ์อะไอหน้าจอไลฟ์สดอะทุกคนมันเป็นแบบ อะไรนะฟิลเตอร์แล้วคือมันขาวมากเราต้องมีความแบบเติมแต่งสีลงไปนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะลงเป็น base สีก่อนละกันเนาะวันนี้อยากได้เป็นแบบทองทองแดงแดงนะคะทุกคน ก็คือนี่เลย เราใช้ palette ของสีวันนาคัลเลอร์นะคะทุกคน เอาใช้เป็นสีนี้ สีอะไรไม่รู้ไปหาดูเอานะคะทุกคนแล้วก็เคาะด้วย ไม่ให้มันแบบอันนี้เราก็ลงเป็น base แบบ ตรงตาไป เสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมากว่าเดิมนะคะคือเราใช้เป็นตัว สีน้ำตาลอันนี้เลยหรือว่าสีน้ำตาลนี้ดีวะ สีน้ำตาลนี้ดีกว่า ยังไม่เคยใช้เลย สีน้ำตาลแบบเข้มๆนะคะใช้แป้งอันเดิมนี่แหละค่ะทุกคน นะ เป็นสีวันนาเหมือนกันแต่ว่าคนละโทนนะคะอันนี้จะเป็นโทนน้ำตาล เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะใช้เป็น นี่เลยนะคะ เป็น สีทองดีกว่าเนาะเป็นสีทองอันนี้ เราใช้มือไปเลยนะคะทุกคน ลูบแต้มแต้มไปเลยนะคะแล้วเราก็จะแต้มตรงบริเวณหัวตา มันเปลี่ยนไหมทุกคน เสร็จปุ๊บเราก็ใช้สีทอง จริงๆอยากได้แป้งหัวเล็กมากจะได้แบบมาไอ้นี่ใต้ตาแต่ก็คือไม่มีเราก็ใช้อันนี้ไปก็ได้ เสร็จปุ๊บนะคะทุกคน ตาเราก็ขอประมาณนี้แล้วกันแบบเบาๆเบาๆนะคะทุกคนตาเราก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปกรีดอายไลเนอร์นะคะทุกคนอายไลเนอร์เราจะเน้นให้มันเฉียงขึ้นเป็นแบบเฉียวๆนะคะ เป็นเฉียวๆแบบตาคนจีน ดูเล็บมาแล้วเราก็ต้องเป็นเฉียวๆเดี๋ยวเราไปกรีดตาก่อนนะคะกรีดตาเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะแบบมีความเฉียวนี่ อาจจะไม่เท่ากันนิดนึงนะคะสองด้านแต่ว่าก็คือรีบนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ รู้สึกว่าอยากได้ความชมพูด้านล่างตานิดนึง ตรงใต้ตานะคะ เราก็จะใช้สีเดิมเลยนะคะ เป็นสี น้ำตาลแดงแบบนี้นะคะทุกคน ทาไปแบบตรงข้างใต้นิดนึงให้มันแบบดูมีอะไร ให้มันดูแบบดูมีสีดูมีอะไร เสร็จลืมนะคะทุกคน เราก็จะดัดขนตานะคะ ใช้ที่ดัดขนตานี้นะ นี่เห็นปะ คือแบบเนี้ยอยากไปลิปปิ้งขนตามาก มันจะได้แบบว่ามีความงอนนะคะ ทุกคนแบบเราไม่ต้องติดขนตาเลย แต่จะลองปัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่าเราใช้เป็นของนี่เลย มาสคาร่าเขียวนะคะทุกคนนี่ จะปัด เสร็จแล้วนะคะทุกคนตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยเป็น feel แบบโอ้สวยเด้อ ง่าย ปึ๊บลืมปัดแก้มนะคะ ทุกคนแก้มวันนี้เราใช้เป็น สีลิปนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นลิปตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ 4U2 นะคะ ทุกคนคืออยากได้ที่ปัดแก้มสีนี้มากอะแต่แบบใครมีก็แนะนำมานะคะ คือแบบสีนี้สวยมากแต่ว่ามีแต่เป็นลิปไง ก็เลย ใช้อันนี้แทนปัดก่อนเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะลงเป็นตรงใกล้ๆตานะคะ ทุกคนจะเป็นตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะไม่ลงข้างหน้านะคะ เพราะว่าเป็น feel แบบสาวจีนก็จะต้องเป็นแบบว่า เป็นแบบเฉียวๆนะคะ แบบสูงๆแล้วก็แต้มๆไปเลยนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือเลย นะคะ แบบว่าปัดๆไปอย่างนี้นะคะ ปัดๆไปเกลี่ยๆไปนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็แบบ เป็นแบบหน้าแก้มอ่อนๆนะคะ ว่าตรงนี้ก็จะแบบเข้มๆหน่อย ดูสีมันสวยมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นแบบ แดงๆก่ำๆชมพูติดชมพูนิดนึง แล้วก็นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งเลยแล้วก็จะลงแค่บริเวณแบบ โหนกแก้มบนๆนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบเอาโผมอีกโผมตีดนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆชอบมากสีลิปอันเนี้ยคือแบบเอามาทาแก้มอะสีสวยมาก ให้มันสูงๆนะคะ นี่ก็มีความแบบจีนๆยัง ความจีนๆยัง เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น ลิปบาล์มนะคะ ทุกคน เป็นแบบลิปมันๆให้ความชุ่มชื้นกับปากนะคะ คือแบบ ลิปของเราอ่ะ มันจะมีความแบบเนื้อแห้งติดนะคะ แล้วก็หนา โดยอยากใช้เป็นแบบนี้ให้มันเป็นมันๆไปนะคะ ทุกคน อยากได้แบบสีอ่อนๆนะ เสร็จปุ๊บ เราก็จะรองพื้นด้วย สีลิปอันเดิมที่เราทาแก้มนะคะ ทุกคน ให้มันมีความชมพู นิดนึง นิดนึง แล้วก็มิมนะคะ ทุกคน ให้มันมีความแบบชมพู เสร็จปุ๊บแล้วก็จะใช้ ลิป สีนี้นะคะ ทุกคน สีแดง ใครมีลิปสีแดงก็คือจัดเลย แต้มแต้มไปข้างใน ก็ ทาแค่ข้างในก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เมม มันก็จะได้ feel มีความอาหมวยอาได สวยอ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้ามันไม่แดงเราก็แต้มไปอีกแต้มแค่ข้างในหน่อยนะคะแล้วก็เมมเอา ในกล้องมันจะดูชมพูนะคะแต่ของจริงคือออกแบบแดงแดงหมวยหมวยนะคะทุกคนสวย อ๋อเดี๋ยวขอ มีความแบบจมูกนิดนึง มีความแบบเงานิดนึงเห็นปะมีความแบบวิงวิงเงาเงานะคะเราก็จะใช้เป็น นี้ palette เหมือนเดิมที่เรามีเราใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นแบบ shimmer เบาๆ ดู เอาให้น้องเขามีความแบบ เอ้ย เอ้ยมีความแบบไร้ด่างแบบจมูกพุ่ง ก็ลองนี้นะคะนิดนึง เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปทำผมนะคะแล้วก็เจอกันแล้วนะคะทุกคนทรงผมเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะน่ารักมากเลยเห็นไหมเราก็จะม้วนเป็นอมวยขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะมันก็จะไม่เท่ากันนิดนึงเพราะว่ารีบตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง PK ตอน 3 ทุ่มนะคะ แล้วนี่ก็จะประมาณนี้เลยชุดเรา น่ารักมากแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะทุกคนเราจะใช้ที่ม้วนผมนะคะม้วนให้ตรงผมข้างล่างของเราเนี่ยเป็นลอนๆด้วยนะคะมันจะได้มีความแบบมีอะไร มีอะไรไปว่า มีอะไรแล้วก็เสียบไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ม้วน ค้างไว้ให้แบบ พอรู้ว่าแบบมันร้อนแล้วนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บก็เอา นี่เห็นไหม ดูสวยมาก สวยมากเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็ไปไว้ข้างหลังแล้วก็นี่ ช่อหนึ่งนะคะ ก็ทำแบบเดิม Finish look ของเราก็เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน สวยไหม เป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็น feel แบบอาหมวยอากงใดๆ